สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับพี่สิงโตอีกแล้ว วันนี้จะยากหน่อยนะ วันนี้มันจะมีทั้งหมด10ข้อง่าย แบบง่ายมากๆ5ข้อ แล้วก็แบบยาก5ข้อ
Oh my god.
น้อยกว่าครั้งที่แล้วนะ พร้อมยัง
พร้อมแล้วมั้งฮะ
เดี๋ยวพี่ส่งลิงก์ให้นะแป๊บนึง
หนูปิดอนุญาตปิดไมค์ก่อนนะคะ เพราะหนูอาจจะต้องใช้สมาธิกับมัน
ครบแล้วเนาะ งั้นไป มีเวลาจำกัดด้วยนะ ข้อละ1 นาที
ลูกก้าหนูผิดค่ะ
โอเค ได้เวลาแล้ว
ต้อง
อะไรเอ่ย มีจำนวนมากที่สุด กวางคือ15สิงโตคือ10อูฐ12ยีราฟ5ลิง30ช้าง8อะไรมากที่สุด ก็คือลิง เพราะลิงอ่ะเป็น30
ลิง
ทำไมตอบขา งง
งงเด้เลยฮะ
อันนี้ตอบอะไรเอ่ย
ทางเหมือนกันนะ ตอบอูดตอบสิงโต โอ้ my god คำตอบคือลิง
คำตอบคือสิงโต นะ มีจำนวนมากเป็นอันดับที่4อันเนี้ย ถ้าดูจากกราฟมันก็จะได้เป็นสิงโตอันนี้ตอบยีราฟอันนี้ถูกหมดนะตอบยีราฟ ช้างมีจำนวนมากกว่ายีราฟ อันนี้นะ กวางบวกอูฐ15บวกกับอูฐเป็น27ถูกไหมแล้วมันน้อยกว่าอะไรเอ่ยน้อยกว่าลิง อันนี้คือมันตอบได้2คำตอบนะก็คือลิงกับ28ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย ช้างลบยีราฟก็คือ8ลบ5ก็จะเหลือ3ถูกไหมก็คือตรงนี้เป็น3เท่ากับอะไรไม่รู้ลบอูฐอูฐคือ12เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาอะไรเอ่ยที่มันเป็น15ก็คือกวางตอบกวาง โอเคไหม แดงมีดินสอทั้งหมด12แท่งดำมีดินสอมากกว่าแดง14แท่งเพราะฉะนั้นดำมีเท่าไหร่ลองหาดูก่อนดิ12บวก4เป็น16แล้วแบ่งให้แดงไป3แท่ง แดงมีดินสอมากกว่าดำเท่าไหร่ อันนี้คือของดำถูกไหม
ค่ะดำ
ส่วนแดงคือ12คราวนี้อันนี้ ให้แดงไป3เพราะฉะนั้นแดงก็จะบวก3ขึ้นมาก็จะกลายเป็น15ตอนนี้ลบไป3พอให้เขาไปใช่ไหม16ลบ3เป็น13แล้วก็13กับ15มาเทียบกัน สรุปเป็นยังไงแดงเยอะกว่า2ถูกไหม แดงเยอะกว่า2แล้วก็มาลบ เพราะว่ามันลบกันได้2เราก็เลยตอบ2เข้าใจไหม
Okay.
เข้าใจค่ะ
โอเคตอบ2นะ
แต่
ต่อไป วันที่หนึ่งเดินได้24ก้าว วันที่สองเดินได้10ก้าว วันแรกคือ24วันที่สองคือ10วันที่สามเดินได้มากกว่าวันที่สอง15ก็จะเป็นเท่าไหร่15บวก10เป็น25ถูกไหม
ค่ะ
รวมทั้งหมด3วันเดินได้เท่าไหร่เอามาบวกกันเป็น
เป็น
59นะ
59
ตอบ59เข้าใจไหม
ใช่ครับ
โอเค ต่อไป นุ้ยมีแก้วทั้งหมด3สี สีแดง21ใบ อัน21ใบสีเขียวมากกว่าสีแดงใช่ไหมสีเขียวมากกว่าสีแดง12ใบก็ไปบวกถูกไหม ก็จะเป็นเท่าไหร่33 3เสร็จปุ๊บ สีน้ำเงินน้อยกว่าสีเขียว11ใบใช่ไหมก็เอา33ไปลบ11ก็จะเป็น 22ก็จะเป็น22ใบ
22
นุ้ยมีแก้วสีแดงและสีน้ำเงินรวมกันเท่าไหร่ แดงกับน้ำเงินเอามาบวกกันบวกกันเป็น22บวก21เป็น
43ค่ะ
3เท่ากับ43ส่วนสีเขียวนี่เอามาหาสีเขียวเนี่ยเอามาใช้ในการหาสีน้ำเงินแต่ว่าความจริงมันก็ไม่ได้ใช้นะ ก็ตอบ 43
ไม่ใช้เลยเลยค่ะ
เข้าใจไหมตอบ43นะ
Okay.
ต่อไป ส้มเช้งหนัก48กิโลกรัมส้มโอ หนักน้อยกว่าส้มจี๊ด3กิโลกรัม ส้มจี๊ดหนักเท่ากับส้มเช้งส้มเช้งหนัก48ใช่ไหมฉะนั้นส้มจี๊ดก็จะหนัก48เหมือนกันเสร็จปุ๊บ นี่ส้มโอหนักกว่าส้มจี๊ดส้มจี๊ดคือเท่านี้ใช่ไหม น้อยกว่าหนักน้อยกว่าก็เป็นลบ3ลบกันเป็นเท่าไหร่ เท่ากับ45ตอบ45นะ ต่อไป
มันไม่ใช่ระบบอิเล็กทรอนิกส์แน่
เดือ นมีดอกบัว 15ดอกดาวเรือง18ดอกแบ่งดอกบัวให้ดาว4ดอกดอกบัวนะเสร็จปุ๊บเอาไปให้ดาว4ดอกก็ไปลบใช่ไหมล่ะก็จะเหลือ11แล้วปุ๊บ แบ่งดาวเรืองให้ฟ้า6ดอกก็ไปลบ6 18ลบ6เป็น12เสร็จปุ๊บเดือนเหลือดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอก อันนี้คือดอกบัว ถูกไหมอันแรกคือดอกบัว ส่วนอันที่สองก็คือ12เนี่ยก็คือดาวเรืองแต่เขาถามดอกไม้ทั้งหมดเราก็ต้องเอามาบวกกันบวกกันเป็นเท่าไหร่เอ่ย11บวก12เป็น23ตอบ23เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ๆเย้ ถูกอ่ะ
อ่ะโอเคหมดแล้วหมดทุกข้อแล้ว โอเค
ดูหน้ามาแต่แบบอีฟอ่อนๆดูหน้าพี่
อ่ะโอเค ไม่เป็นไรก็ไปฝึกคือไอ้สูตรคูณนี่มันต้องแม่นจริงๆนะเพราะว่ามันจำเป็นมาก
ค่ะค่ะ
มางั้นสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
ได้ค่ะยูซับ